สวัสดีครับ เรื่องราวที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้เนี่ยนะครับ เป็นหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยก็ว่าได้ คือทำไมเจ้าชายคนหนึ่ง ที่มีทุกสิ่งทุกอย่างเพียบพร้อมให้หมด ถึงยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อออกเดินทางไปตามหาสิ่งที่เงินทองหรืออำนาจก็ให้ไม่ได้ ใช่แล้วครับ เรากำลังจะพูดถึงคนคนหนึ่งที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของโลกจริง ๆ แต่กลับเลือกที่จะทิ้งความสุขสบายทั้งหมดนั้นไป เพื่ออะไรน่ะหรอครับ ก็เพื่อค้นหาความจริงเพียงหนึ่งเดียว ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังชีวิตของพวกเราทุกคน คือชีวิตของเจ้าชายสิทธัตถะในตอนนั้นเนี่ย มันเหมือนกับถูกสร้างขึ้นมาอย่างสมบูรณ์แบบเลยนะครับ ถูกห้อมล้อมไปด้วยแต่ความสุข ความสบาย แล้วก็ถูกปกป้องจากความจริงที่มันโหดร้ายของโลกภายนอก ไอ้ความจริงที่ว่าเนี่ยมันรอคอยเราทุกคนอยู่นะครับ ไม่เว้นแม้แต่ตัวพงเอง แต่ก็นั่นแหละครับ จุดเริ่มต้นของการเดินทางเพื่อการตรัสรู้เนี่ยมันไม่ได้ไปเริ่มที่กลางป่าลึกที่ไหนแล้วนะ แต่มันเริ่มต้นขึ้น ข้างในกำแพงวังนั่นแหละครับ ด้วยช่วงเวลาแค่แวบเดียวของการตระหนักรู้บางอย่าง ที่มันจะสั่นคลอนโลกทั้งใบของพระองค์ไปเลย ย้อนกลับไปตั้งแต่วันแรกที่ประสูติเลยนะครับ เหมือนกับว่าชะตาชีวิตของพระองค์ถูกขีดเอาไว้แล้ว แต่มันไม่ใช่แค่เส้นทางเดียวนะสิครับ คือตอนนั้นเนี่ยมีพราหมณ์เจ็ดคนทำนายไว้เป็นสองทาง คือไม่เป็นมหาราชผู้ยิ่งใหญ่ ก็ต้องเป็นศาสดาเอกของโลก แต่มีอยู่คนเดียวครับ โกณฑัญญะ พราหมณ์ที่หนุ่มที่สุดในกลุ่ม ยืนกรานฟันธงเลยว่า มีแค่ทางเดียวเท่านั้นแหละ คือการเป็นพระพุทธเจ้า แล้วคืนนั้นก็มาถึงครับ คืนที่เปลี่ยนทุกอย่างไปเลย คืนที่เงียบสงัดคืนหนึ่ง พระองค์ตื่นขึ้นมากลางดึก แล้วภาพที่เห็นตรงหน้าเนี่ย มันไม่ใช่ภาพที่สวยงามเหมือนเคย แต่เป็นภาพของเหล่านางกำนัลที่นอนหลับกันแบบไม่สำรวมเลย คือวินาทีนั้นเองครับ ภาพลวงตาทั้งหมดที่เคยเชื่อ มันพังครืนลงมาเลย ปราสาทที่เคยสวยงาม ตอนนี้มันไม่ต่างอะไรกับป่าช้าดีๆ นี่เอง ในแวบเดียวนั่นแหละครับ พระองค์เข้าใจแจ่มแจ้งเลยว่าไอ้การไล่ตามความสุขทางโลกเนี่ย มันก็เป็นแค่ภาพลวงตาทั้งนั้น มันเหมือนหน้ากากสวยๆ ที่เอาไว้ปิดบังความจริงที่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง สุดท้ายมันก็ต้องเสื่อมสลายไป ไม่มีอะไรเลี่ยงได้เลย พอเข้าใจแบบนั้นปุ๊บ มันก็นำไปสู่การตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตเลยครับ การอยู่ในวังต่อไป มันไม่ใช่ทางเลือกอีกแล้ว แต่การออกไปจากที่นี่มันกลายเป็นเรื่องจำเป็นที่ต้องทำทันทีเลย แล้วก็ในคืนนั้นเลยครับ การตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์ก็เกิดขึ้น พระองค์มองพระชายา มองพระโอรสที่ยังเป็นทารกอยู่เป็นครั้งสุดท้าย แต่ก็ต้องข่มใจไว้นะครับ ไม่ปลุกท่านทั้งสองขึ้นมา เพราะพระองค์รู้ดีว่า ถ้าปลุกขึ้นมา ความผูกพันนี้แหละ จะเป็นอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดที่จะขวางทางในการค้นหาหนทางพ้นทุกข์เพื่อทุกคน ต้องย้ำตรงนี้นะครับว่านี่ไม่ใช่การหนีปัญหานะครับ แต่มันคือการหันหน้าเข้าสู้กับปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติเลยต่างหาก การสละราชสมบัติครั้งนี้ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองคนเดียว แต่ทำเพื่อหาคำตอบกับความทุกข์ที่มนุษย์เราทุกคนต้องเจอกันทั้งนั้น เอาล่ะครับ พอออกจากวังมาแล้ว สเต็ปแรกเลยก็คือ มุ่งหน้าไปหาผู้รู้ครับ ไปแสวงหาความรู้จากอาจารย์ด้านจิตวิญญาณที่เก่งที่สุดในยุคนั้นเลย พระองค์ก็เลยไปศึกษาอยู่กับอาราลดาบส แล้วก็อุทกดาบส ซึ่งเป็นดาบสที่มีชื่อเสียงมากนะครับ และด้วยความที่พระองค์ฉลาดมากอยู่แล้วนะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานเลย ก็สามารถบรรลุถึงสมาบัติ แปด ได้ ซึ่งมันก็คือสภาวะสมาธิขั้นสูงสุดที่มนุษย์ธรรมดาจะเข้าถึงได้ในตอนนั้นแล้วครับ คือเก่งขนาดที่ว่าอาจารย์ทั้งสองท่านเนี่ยชวนให้อยู่เป็นอาจารย์ใหญ่ สืบทอดสำนักต่อเลยนะครับ แต่พระองค์กลับปฏิเสธ พอลึกๆแล้วพระองค์รู้ดีครับว่า นี่มันไม่ใช่ นี่ไม่ใช่หนทางแห่งการตรัสรู้ มันเป็นแค่ความสงบแบบชั่วครั้งชั่วคราว แต่มันไม่ใช่การดับทุกข์แบบถอนรากถอนโคน อย่างที่กำลังตามหาอยู่ หลังจากที่ปฏิเสธแนวทางของอาจารย์ไป แล้วก็หันไปบำเพ็ญทุรกกิริยา คือทรมานร่างกายตัวเองอย่างหนักหนาสาหัสอยู่หลายปีเลยนะครับ ในที่สุดช่วงเวลาสำคัญที่พลิกทุกอย่างก็มาถึงครับ ที่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลานี่เอง วันนั้นแหละครับคือจุดเปลี่ยนของจริง เป็นวันที่พระองค์ตัดสินใจเลิกทรมานร่างกายที่ทำมานานจนเกือบจะตาย แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของความพยายามครั้งสุดท้าย หลังจากที่ได้ฉันข้าวมธุปายาสที่นางสุชาดาเอามาถวาย พระองค์ก็เอาถาดทองคำใบนั้นไปที่ริมแม่น้ำแล้วก็ตั้งสัตย์อธิษฐานที่สำคัญที่สุดในชีวิต ซึ่งคำอธิษฐานของพระองค์ในวันนั้นเนี่ยมันเหมือนบทสรุปของการแสวงหาทั้งหมดเลยนะครับ คือการจะบรรลุธรรมที่แท้จริงได้เนี่ยมันต้องเดินทางทวนกระแส ต้องทวนกระแสของโลกที่มันไหลไปสู่ความเกิด แก่เจ็บแล้วก็ตาย เพื่อที่จะไปให้ถึงกระแสของธรรมะที่มันนิ่งสงบ ซึ่งก็คือนิพพานนั่นเอง แล้ววินาทีต่อมาสิ่งที่มันขัดกับกฎธรรมชาติทุกอย่างก็เกิดขึ้นครับ ถาดทองคำใบนั้น มันลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไปเลย โอ้โห มันเป็นภาพที่น่าอัศจรรย์มาก แล้วก็เป็นเหมือนสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่า ทางที่เลือกเดินมาเนี่ยมันถูกต้องแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้น พอถาดลอยทวนน้ำไปสักพักแล้วจมลง มันเกิดเสียงดังคลิก กังวานไปกระทบกับถาดอีกสามใบที่อยู่ใต้น้ำซึ่งรออยู่ตรงนั้นมานานแล้ว ถาดของใครนั่นหรอครับ ก็ถาดของพระพุทธเจ้าสามพระองค์ก่อนหน้านี้นั่นเอง เป็นสัญญาณว่าพระพุทธเจ้าองค์ที่สี่แห่งยุคนี้กำลังจะมาแล้ว เสียงนั้นนะครับมันดังไปไกลถึงเมืองบาดาลเลยนะ ปลุกพญานาคราชที่หลับมานานแสนนานให้ตื่นขึ้นมา แล้วก็อุทานออกมาว่า อ้าว มีพระพุทธเจ้าองค์ใหม่เกิดขึ้นอีกแล้วเหรอเนี่ย มันเหมือนเป็นการยืนยันจากอีกภพภูมิหนึ่งเลยครับ ว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมันสำคัญในระดับจักรวาลจริง ๆ การเดินทางอันยาวนานของเจ้าชายสิทธัตถะ ในที่สุดก็นำพระองค์มาถึงจุดนี้ครับ ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์เพื่อค้นหาคำตอบสุดท้าย มันคือความจริงอะไรกันแน่ ที่มันทรงพลังขนาดที่ว่า สามารถทวนกระแสธรรมชาติได้ ปลุกสิ่งมีชีวิตในตำนานให้ตื่นขึ้นมาได้คำตอบนั้นกำลังจะเปลี่ยนโลกใบนี้ไปตลอดกาลครับ